สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ และวันนี้เนี่ยผมมีข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสาวกอนิเมะดราก้อนบอลเนี่ยก็คงจะดีใจน่าดูนะครับ เพราะว่ามันมีแววแหละครับว่าดราก้อนบอลอนิเมะเนี่ยภาคซูเปอร์นะครับหรือภาคใหม่จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีสิทธิ์นะครับที่จะนำกลับมาทำอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าปลายปีนี้วันที่ 22-23 ธันวาคมนะครับมันจะมีงาน Jump Festa นะครับ 2019 แค่เอ่ยชื่องานนะครับถ้าใครเนี่ยเป็นสาวกการ์ตูนของโชเนนจัมนะครับก็จะทราบว่างานนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามักจะมีอะไรนะครับมาเปิดตัวใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าเป็นวันพีซเนี่ยก็จะบอกว่า saga ต่อไปหรือเกาะต่อไปของวันพีซเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับอาจารย์โอดาเขาก็จะมาพูดเลยครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับดราก้อนบอลนะครับซึ่ง 2 ปีล่าสุดเลยเนี่ยมันจะมีข่าวอัปเดตต่างๆ ที่ถือว่าพลิกวงการดราก้อนบอลเยอะเลย อย่างเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก็จะมีการบอกแล้วครับว่าจะมีศึกประชันพลังเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันยิ่งใหญ่ดาวล้านดวงมากๆเลยนะครับสำหรับศึกประชันพลังที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งตั้งแต่ดราก้อนบอลซูเปอร์ได้มีการกำเนิดเกิดมา แล้วก็ปีที่แล้วนะครับก็มีการอัปเดตเลยครับว่าจะมีเดอะมูฟวี่ดราก้อนบอลนะครับที่จะฉายในปลายปีนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ ซึ่งงานนี้ส่วนใหญ่จะมีการประกาศแหละครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับในการ์ตูนต่างๆ หรือว่ามีการบอกบทอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในปีหน้า ซึ่งแน่นอนแหละว่ามีการจัดขึ้นนะครับในปลายปีนี้นะครับธันวาคม ซึ่งมีการคาดเดาแหละครับว่าผมว่าคนก็น่าจะเดาได้นะ จะมีการประกาศอะไร เพราะว่าวันที่ 22 23 เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ Dragon Ball The Movie เนี่ยได้ฉายไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาอาจจะมีการประกาศแหละครับว่าอนิเมะ Dragon Ball Super เนี่ยจะมีการกลับมาฉายใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่าทางทีมงานที่เขาทำ The Movie เนี่ยเขาก็ไปทุ่มเทตรงนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับเขาก็ต้องกลับมาทำอนิเมะเนี่ยเพื่อมาขายของเหมือนเดิม ซึ่งเราก็ต้องรอแหละครับว่าเขาจะประกาศหรือไม่การที่อนิเมะเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่ามันก็คงเป็นหนนี้แหละในการที่จะมาประกาศนะครับ แต่ว่าจะกลับมาตอนไหนจะกลับมาช่วงเมษาไหมเพราะว่าช่วงเมษานะครับมันเป็นช่วงซัมเมอร์ซึ่งช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าแบบว่าพวกหนังของอะไรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่มันแบบว่าจะลงก็จะลงช่วงนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นช่วง prime time เลย หรืออาจจะเป็นปลายปีหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดปลายปีหน้านะครับมันก็น่าจะเป็นเหตุผลทางด้านมังงะนะครับโอเคเราจะมาพูดถึงตอนช่วงถ้ามาในช่วงเมษาก่อนแล้วกันหรือช่วงต้นปีเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการดำเนินในเรื่องอนิเมะนะครับไปพร้อมกับใน The Movie เลย เพราะอย่างที่เราทราบแหละครับว่าเนื้อเรื่อง The Movie นี้นะครับจะนำไปใส่ในเวอร์ชันมังงะและอนิเมะเหมือนกัน ซึ่งอนิเมะนะครับก็คงจะมีการทำมาเล่าใหม่นะครับให้มันแบบยืดกว่าเดิม หรือว่าแบบว่าขายน้ำขึ้นไปกว่าเดิมนะครับก็คืออาจจะเล่าให้มันแบบว่ามีความละเอียดมากยิ่งขึ้นหรือเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยถ้าเขาจะฉายในช่วงเมษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดีเหมือนกันกระแสมันยังมายังสามารถทำอนิเมะได้อยู่อีกนิดนึง หรือถ้าทำปลายปีนะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าต้องการให้มังงะนะครับก็คือแซงอนิเมะไปเยอะหน่อยอย่างที่เราทราบแล้วว่ามังงะดราก้อนบอลเนี่ย1เดือนมีครั้งหนึ่งถ้าไปทำในช่วงปลายปีเนี่ยก็น่าจะเป็น timing ที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ timing ที่ดีสำหรับคนที่ดูดราก้อนบอลแน่นอนเพราะว่าอยากจะดูอนิเมะกันแล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมเข้าใจ ซึ่งผมว่าจะมาตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับถ้าเขามีการประกาศจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะตื่นเต้นกันน่าดูนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันแค่เป็นแค่การคาดคะเนหรือคาดเดานะครับก็อย่าเพิ่งไปแบบว่าคิดวิตกกังวลไปว่าเฮ้ยมันจะมาแน่นอนหรือมาไม่แน่นอนนะครับมันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นก็ใครนะฮะมีความคิดเห็นยังไงคิดว่ามันจะมาไหมหรือไม่มาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างนี้ดูนะครับผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าอยากให้กลับมาไวๆไหมสำหรับ Dragon Ball Super นะครับแล้วก็อาจจะมีคนถามว่าทำไมพี่กลับมาทำคลิปเห็นหน้าอีกแล้วเนื่องจากว่านะครับมันเป็นกฎใหม่ของ YouTube นะครับก็คือในช่วงต้นปีหน้านะครับก็คือคนที่ทำคลิปแบบแนวแบบว่าเล่าเรื่องหรือว่าการ์ตูนมาใส่นะครับก็คือทาง YouTube จะไม่ให้ทำแล้วจะแบนช่องทิ้งนะครับมันไม่ใช่เพราะว่าผิดลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่ามันผิดกฎของ YouTube ซึ่งเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยทำคลิปไปเห็นหน้าแบบนี้เลยครับซึ่งนั่นแหละฮะมันก็จะเป็นความยากลำบากมากๆถ้าใครแบบว่าทำคลิปแบบนั้นมาในช่วงนั้นนะครับผมเลยคิดว่างั้นเราก็ควรจะเริ่มก่อนก็คือกลับมาทำคลิปแบบนี้ใหม่อีกครั้งนะครับเพราะว่าไหนๆก็เปิดช่องใหม่แล้วนะครับก็ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอจำได้นะครับว่าเมื่อก่อนผมก็ทำแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับช่องนี้ช่องแท้แน่นอนแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับสามารถกดติดตามได้เลยแล้วก็ใครอยากจะซื้อ figure โมเดลหรือว่าเสื้ออะไรต่างๆเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะก็สามารถกดติดตามได้นะฮะที่ช่องผมนะนี่ สามารถกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ